ป่าช้าเก่าท้ายตลาด ค่ำคืนในชนบทที่ดูเหมือนจะสงบสุข บางครั้งก็มีความลึกลับซ่อนอยู่ในความมืด ยิ่งเป็นสถานที่ที่ถูกทิ้งร้างอย่างป่าช้าเก่าท้ายตลาด ที่ที่คนไม่กล้าย่างกรายเข้าไป แต่กลับเป็นสนามเด็กเล่นชั้นดีของพวกเด็กๆ ที่ไม่เคยกลัวอะไร เรื่องมันเกิดขึ้นในคืนเดือนมืด ก่อนกลุ่มเด็กๆในหมู่บ้านนัดกันไปเล่นซ่อนแอบที่ป่าช้าเก่าท้ายตลาดแห่งนั้น เสียงหัวเราะคิกคักดังแข่งกับเสียงจิ้งหรีดเรไรท่ามกลางความมืดและหลุมศพเรียงราย โป้งแปะ เสียงเด็กคนหนึ่งดังขึ้น แล้วทุกคนก็วิ่งกระจัดกระจายไปหาที่ซ่อน มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อตอง วิ่งลึกเข้าไปในป่าช้า จนเจอกับเจดีย์เก่าทรุดโทรมองค์หนึ่งที่ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว เขารีบวิ่งเข้าไปหลบอยู่หลังองค์เจดีย์นั้น นั่งยองๆกอดเข่า กั้นหายใจ รอให้เพื่อนมาหา เวลาผ่านไปนานผิดปกติ ความเงียบเริ่มเข้ามาแทนที่เสียงหัวเราะของเพื่อนๆ ตองเริ่มใจไม่ดี เขาลองตะโกนเรียกชื่อเพื่อนทีละคน ไอ้แดง ไอ้เขียว อยู่ไหนกันวะ แต่เสียงที่ตอบกลับมา มีเพียงเสียงลมหวิดหวิว กับความเงียบที่น่าขนลุก เขาลองตะโกนอีกครั้ง เสียงดังกว่าเดิม เฮ้ยพวกมึง เล่นอะไรกันวะ กูไม่เล่นแล้วนะเว้ย สิ้นเสียงของเขา บรรยากาศรอบตัวก็พลันเย็นเยียบลงอย่างประหลาด และในตอนนั้นเอง ตองก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นข้างๆหูของเขา ซ่อนให้ดีๆนะ เดี๋ยวเขาก็มาเจอหรอก ตองสะดุ้งสุดตัว ขนลุกซู่ไปทางร่างกาย เขาไม่กล้าหันกลับไปมอง ได้แต่นั่งตัวแข็งทื่ออยู่ตรงนั้น เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของเพื่อนเขาอย่างแน่นอน มันเป็นเสียงแหบพร่า เย็นเยือกเหมือนคนไม่มีชีวิต ตองอยากจะวิ่งหนี แต่ขามันก้าวไม่ออก ได้แต่นั่งตัวสั่นอยู่หลังเจดีย์เก่า จนสติเลือนลางไป รุ่งเช้า ชาวบ้านที่ออกมาจากตลาดต่างแตกตื่น เมื่อพบร่างของตองนอนหมดสติอยู่หลังเจดีย์เก่า เขานอนขดตัว ในมือเล็กๆของเขากำพวงมาลัยดอกไม้เหี่ยวแห้งพวงหนึ่งไว้แน่น ไม่มีใครรู้ว่าเขาไปเจอกับอะไรมาในคืนนั้น แต่เรื่องนี้กลายเป็นคำเตือนใจของคนในหมู่บ้านไปตลอดกาลว่าบางสถานที่ที่ที่เราเห็นว่าร้าง จริงๆแล้วอาจไม่ได้มีแค่เราอยู่ตรงนั้นก็เป็นได้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าสยองขวัญในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณและราตรีสวัสดิ์ครับ